สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองหญ้าลังกาอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ แหลมตองแปดนะครับ มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เป็น P Audio นะครับ คู่นี้ P Audio สภาพประมาณนี้นะครับ ดอกละ 350 นะครับ ยังไม่รวมส่ง นาโนว่า อ่ะ นาโนว่าเอาแค่ 300 พอนะครับผม เอา 300 บาท ตัวนี้เป็น T T and T นะครับ ตัวนี้เอาดอกละ 300 บาทนะครับ ดอกละ 300 บาท เป็นตัวนี้เป็นดอก 12 นิ้ว e 200 s นะครับ ดอกใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ไว้เดิมๆทุกดอกนะครับ ตัวนี้ดอกละ 950 นะครับ ไม่รวมส่ง ก็ประมาณนี้ทุกดอก ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสติกเกอร์หลุดลอกนะครับ ต่อไปดอก 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นโปรพัทตัวนี้เป็น AL 615 15 นิ้ว ไว้ 4 นิ้วนะครับ โครงหล่อ ตัวนี้ที่ 2,500 วัตต์นะครับ เอาไปทำเบสคุ้มๆนะครับ ดอกละ 1,450 ไว้เดิมนะครับ ไว้เดิมทุกดอก ตัวนี้เดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เขาติดกาวหมวกนะครับ ใหม่นะครับ ไว้ก็เดิมๆตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ โปรพัทเหมือนกัน 15 นิ้ว AE 751 นะครับ ตัวนี้ก็ไว้เดิม ไว้ 4 นิ้วนะครับ ติดกาวหมวกยกคู่นะครับ ตัวนี้เป็นดอก 15 เหมือนกันนะครับโปรยูโรเทคนะครับ โครงหล่อไว้ 3 นิ้ว ตัวนี้ K22 คาเนะ K22 15 นิ้วเหมือนกัน คู่ละ1,590 นะครับ ไม่รวมส่ง ตัวนี้ FA นะครับ4 Channel โหลด ที่ 2 โอห์มที่ 2,950 วัตต์นะครับ ตัวนี้แรงขับ 18 นิ้วนะครับ Channel ละ 2 ดอกนะครับ 13,900 นะครับ เป็น FA D4XT นะครับ รุ่น สัญญาณด้านหลังจะเป็นแจ็คโฟนนะครับ ขั้วต่อสายลำโพงเป็นขั้วดำแดงและ Speakon นะครับ switching อีกตัวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ switching ตัวนี้ เป็นนะครับ บอร์ด switching นะครับ เมื่อก่อนเป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้โคตรแรงนะครับ นี่บอร์ด switching นะครับ capa 6 ลูกนะครับ TR ก็ตามนี้เลยนะครับ ยังคงใช้อยู่ร่วมกันเมื่อก่อนเป็นหม้อแปลงก็ถอดหม้อแปลงออกนะครับ เอา switching ลง 18 นิ้วขับได้นะครับ ข้างละ2นะครับ 5,500 บาทนะครับ แน่นๆ เส้นแน่นๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวทำสีให้ก็ได้นะครับ ในส่วนของฝา ด้านล่างครับ เดี๋ยวพ่นสีให้นะครับ ไฟพานะครับ ส่วนของทีนวันนะครับ ก็คือกระพริบสลับสี กระพริบสลับสีนะครับ มี3ดวงนะครับ ติดทุกดวง ติดทุกดวงสภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวละ 550 บาทนะครับ ปีนะครับในส่วนของ NTC นะครับ ปีแยกซับ เสียงดีนะครับ รุ่นนี้มีบลูทูธ USB ด้วย ตัวนี้เอา 900 950 EQ นะครับ ตัวนี้เป็น BSS นะครับ สไลด์อาจจะไม่ค่อยลื่น อาจจะมีหนืดบ้างนะครับ แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะปรับ ทีละตัวตัวก็พอได้อยู่นะครับ ตัวนี้เอาแค่ 1,800 บาทพอนะครับ 1,800 บาท ความถี่ที่ 500 นะครับ ตัวนี้ คือมันหักด้านในนะครับ เขาหยอดกาวไว้นะครับ ความถี่ที่ 500 ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใน ชั้นที่ 2 เป็น EQ สไลด์ 2 ชั้นนะครับ 31 แบนด์ ตัวต่อไปเป็น Actor นะครับ 1,200 บาทนะครับ EQ สไลด์ 2 ชั้น ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้ลื่นอยู่นะครับ ทั้งสอง บนล่างนะครับ ทั้งสองชั้น คอร์ส2ทางอาวิน่านะครับ ตัวละ 950 ตัวนี้นะครับ Compressor DBX นะครับ DBX 166XL นะครับ ตัวละ 950 บาท ตัวนี้เป็นคอร์ส2ทางนะครับ DBX พอดีมันกลับหัวนะครับ 3 ทางไม่ใช่ 2 ทาง ตัวนี้เป็นคอร์ส3ทาง DBX นะครับ พอดีมันกลับหัว อยู่นะครับ ก็ 950 เหมือนกัน นะครับ ราคา 950 ประมาณนี้ ตัวนี้ฮอนนะครับ ฮอนพวกประกาศอะไรต่างๆนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ มี2ตัว ตัวละ 350 นะครับ ตัวนี้สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไรแต่ใช้งานได้นะครับ เอาตัวนี้เอาแค่200 บาทพอนะครับผม เอา200 บาทก็พอ แค่ตูดก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่รวมส่ง ตัวนี้ฮอนนะครับ 19 นิ้ว ตัวละ 590 นะครับ นี้ rack compact นะครับ compact ขนาด 6U ลึก 16 นิ้วนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ 2,300 บาทนะครับ ฝาครบ ตัวนี้เป็นกล่องของ Power หน้าลาย 500 บาทนะครับ ตัวนี้ยังคงอยู่ นะครับ ที่เป็นบอร์ดเลี้ยงพวก volume อะไรต่างๆนะครับ แต่ด้านในไม่มีหม้อแปลง ไม่มีบอร์ด พวกทรานซิสเตอร์นะครับ บอร์ดภาคขยายไม่มีนะครับ มีพัดลมนะครับ ท่านไหน นะครับ จะเอาไปประกอบนะครับ ก็ 500 ยังไม่รวมส่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เมื่อเวลาลงคลิปเราจะเห็นพร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ